สวัสดีนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะถ่ายด้วย iPhone 15 Pro Max นะครับ แต่ อันนี้เป็น Vans นะครับเพิ่งใส่วันแรกนะครับ เป็นวันแรก เป็นรองเท้าที่ มาม่าซื้อมาให้ แม่ซื้อมาให้นะครับ จาก USA นะครับ จริงๆสั่งเป็นแบบ สวมๆนะ แต่มันไม่มีนะ รุ่นสวมเนี่ยมันหายากแล้วเมืองไทยก็ไซส์ 10 US ไม่มีแล้วนะครับ ก็เลย ได้อันนี้มานะครับ Made in Philippines นะครับ เดี๋ยวให้ดู ว่าเขาเขียนว่าอย่างไร นี่นะครับ 10 US 10 นะครับ Men นะครับ เท่ากับ 9 UK EUR ก็ 43 นะครับ ถ้าเป็นเซนติเมตรก็ 28 นะ ข้างในก็เป็นสีขาวนะครับนี่ ส้นไม่หนานะครับ พื้นไม่หนานะครับแต่ก็ดูเหมือนจะใส่สบายนะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูทั้งวันว่า วันนี้จะออกไปโรงพยาบาลยันฮีนะครับ คุณแม่ไปตัดใหม่นะครับ เพราะว่า ไปทำตา ตาบนตาล่างแล้วก็เย็บ อะไร ตามนั้น นี่นะ สีจริงก็จะเข้มน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ สวมใส่ง่ายนะพื้นเป็นอย่างนี้ ป่ายอะไรติดเนี่ย อะไรติดก็ไม่รู้ ไม่ใช่ขี้นะฮะ เป็นดินเป็นเศษดินดินน้ำมัน นี่นะพื้นเป็นอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะเกาะดีนะครับ รองเท้าอย่างนี้ซื้อมาควรจะรีบใส่นะ เพราะว่า ตัวนี้กับตัวนี้ มันจะไม่ผสานกันถ้าเก็บไว้นานๆนะ แต่ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้จะช่วยให้ มันอยู่คงทนได้มากน้อยขนาดไหน ไม่รู้ว่ารุ่นที่ขายในไทยจะเป็น made in ฟิลิปปินส์หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปดูว่ามันฟิลิปปินส์จริงไหม นี่อยู่ตรงหัวแม่โป้งนี่หัวนิ้วโป้ง อันนี้ลอง 15 Pro Max ไปในตัวเนาะ เปลี่ยนจาก 12 มาเป็น 15 แล้วนะ ก็ไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สวมใส่ง่ายนะ อันนี้ก็ใส่ถุงเท้าข้อสั้นๆนะครับ แบบบาง เพราะไม่ชอบแบบหนา มันจะทำให้ อึดอัดนะฮะ ก็เดี๋ยวไปใส่เดินดูทั้งวันว่าจะยังไง ก็พอดีไซส์เลยนะ ไม่ต้องเพิ่มไซส์เลย หน้าเท้านี้ก็ใช้ได้ ไม่คับนะครับ ตามนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อให้ฟัง ว่า เป็นอย่างไรนะฮะ
Number 1002 at room number 10.
สรุปนะครับไปมาแล้วนะครับ ไปโรงพยาบาลมาแล้วนะครับ ก็ ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะเจ็บเท้านะครับ แต่ไม่มีอาการอะไรเลย เพราะว่าจริงๆมันเป็นรองเท้าที่แบนๆนะเคยใส่รองเท้าแบนๆยี่ห้อหนึ่ง แต่ไม่ใช่ยี่ห้อ Vans นะเพราะว่าอันนี้เป็น Vans คู่แรกของเรา ก็ ไม่มีปัญหาอะไรเลย อันนี้นะครับ ใส่สบาย แล้วก็ไม่เจ็บเท้าด้วยนะครับ แล้วก็เดิน สบายมาก นะ ใช้ได้เลย เยี่ยมมาก ก็ไม่มีการเจ็บส้นอะไรทั้งสิ้น ทั้งๆที่เมื่อคืนนี้เป็นวันที่ ตรงข้อเท้าเสียวๆนะ เพราะว่า ยกน้ำไง ยกของหนักอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับ คิดว่าคงมีหลายคน เคยใส่ยี่ห้อนี้แล้วล่ะ โดยเฉพาะน้องๆเด็กวัยรุ่นน่ะ ต้องเรียกว่ารุ่นหลานได้มั้ง เราก็อายุเยอะแล้วนะ แต่เราอยากลองใส่ไง แต่มันไม่มีแบบสวมๆไง มันมีแบบอย่างนี้ เขาซื้อมาให้ ได้ของฟรีอะไรเงี้ย ก็ต้องเอานะฮะ แล้วก็ของแท้ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าของที่ขายในไทยเป็น made in ฟิลิปปินส์หรือเปล่านะ แต่ที่อเมริกา ที่ขายเป็นฟิลิปปินส์ นะ คุณแม่ผมก็ซื้อมา เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่เป็นไซส์ผู้หญิงนะ เป็นไซส์ของ women นะฮะ เป็นผู้หญิง ก็ตามนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นดำครีมนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็น ขาว คลิปดำนะครับ แล้วข้างหลังก็ อย่างนี้นะครับ เขียนว่า Vans of the Wall นะครับ ของแท้แน่นอน นะครับ ประมาณนี้ งานเย็บงานอะไรก็ปราณีตนะ ไม่มี ข้อที่ติติงเลย ตรงนี้ก็เป็นยางยืดนะ 2 อัน ก็ต้องรักษาให้ดีในความเป็นยางยืด เพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเอาไปซ่อม นะฮะ แต่เท่าที่ใส่ก็สบาย น่าจะใส่เดิน ได้พอสมควร แต่ใส่ขับรถไม่มีปัญหา แต่ใส่เดินอ่ะไม่ คนมีน้ำหนักไม่รู้จะเมื่อยหรือเจ็บไหม แต่น้ำหนักผมประมาณเกือบ 80 ก็ใส่แล้วไม่มีปัญหานะครับ ก็จบรีวิวไปกับ Vans รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรุ่นให้นะครับ คิดว่าหารุ่นเจอแหละ แต่ว่าที่เอามามันก็จะเป็นที่ห่อเป็นกระดาษนะ แต่ว่าไม่ได้เอากล่องอะไรมานะครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ